สวัสดีครับ กลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ เอา พระที่ได้เช่าบางส่วนจากทางหน้าร้านจากทางบ้านนะครับ เอามาให้ชมกันแล้วกัน อ่าวันนี้จะให้ให้ชมองค์นี้เลย อันเนี้ยเป็นพระแก้วมรกต นะครับ อันนี้เป็นเป็นปีสองห้าสี่ห้านะครับ ของในหลวงเราเนี่ยแหละ ครบรอบ สองร้อยยี่สิบปีกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ ครบรอบเจ็ดสิบห้าพรรษาด้วยครับ ก็อันนี้ให้ดูนะครับ แบบนี้ถ้าเกิดมีก็ทางร้านรับเช่าหลักหมื่นนะครับ เพราะว่าองค์นี้สวยจริงๆครับ นี่นะครับ ขนาดหน้าตักประมาณ นิ้วครึ่งได้มั้ง ประมาณนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับ จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ทำแบบ electroforming นะครับ มันจะข้างในจะกลวงๆ แล้วก็จะมีเลขใต้ฐานนะครับ ข้างในจะกลวงๆนะครับ ไม่ไม่หนัก แต่ว่าข้างนอกเป็นเนื้อเงินหมดเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเนื้อเงินหมดเลยเนี่ย แยกประกอบได้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อทองคำก็มีนะครับ เนื้อเงินก็มี แบบนี้ก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับ เนี่ยมีกล่อง มีนอนกล่องมาครบเลยนะ แบบนี้ทางร้านก็รับนะครับ เดี๋ยวให้ดูส่วนหนึ่งนะ ส่วนอันนี้เป็น พระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะครับ แปดสิบปีแบบนี้ ก็อย่างที่รู้ๆอยู่แล้วครับ ว่าเรารับเช่าตลอดอยู่แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ก็พวกราคาอธิบาย พวกราคากับวิธีการดูก็ ทำลงไปในคลิปหมดแล้วนะครับ ไปย้อนๆดูกันได้นะครับ อย่างนี้คือสามกษัตริย์นะครับ พอดีคุณพี่เขาใจดีแบ่งมาให้นะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแบ่งหรือว่าทางร้านผมเช่าแพงที่สุดแล้วก็เลยเอามาให้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เป็น ทองคำนะครับ ทองคำพิมพ์เล็กนะครับพ่นทรายนะครับ พระก็เนี่ยถ้าสภาพอย่างเงี้ยจะได้ราคาดีนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยพระไม่ผ่านการใช้เลยเห็นไหมครับ จะเหลือง ไม่ได้จับไม่ได้เลี่ยมไม่ได้อะไรเลย ถ้าอย่างเงี้ยราคากลางก็จะอยู่ที่ประมาณแสนบวกลบนะครับ ตอนนี้หนึ่งแสนบวกลบแล้วนะครับ หนึ่งแสนบวกลบนะครับ ถ้าเกิดสภาพอย่างเงี้ยก็จะแสนขึ้นเลย ใช่ อย่างนี้คือพิมพ์เล็กนะ ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็จะ สองแสนบวกลบเลยครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เขาก็จะมีกล่องกับการ์ดนะครับ สาม คี ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีหลายฟอร์มนะครับ มันมีตั้งแต่หลักหลายๆพัน เจ็ดแปดพัน หมื่นกว่า สองหมื่นกว่า สามหมื่นกว่าก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับพระว่าสวยขนาดไหนนะครับ นะ อันนี้ก็จะให้ดูเบื้องต้นนะครับ แต่นี้พระเอกของงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์ก่อน นี่นะครับ ตู้เซฟ ก็อันนี้ก็เป็นเซฟแบบสมัยก่อนที่เราเคยเห็นเห็นกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเลยนะครับ มีหมุนรหัสอะไรอย่างเงี้ยครับ หมุนรหัสเซฟได้อะไรได้นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือของที่อยู่ข้างในนะครับ ของที่อยู่ข้างในเนี่ย อันนี้ เป็นของที่ค่อนข้างหายากพอสมควรนะ เพราะว่าผมก็ตั้งแต่ไอ้เช่ามาก็ได้ไม่กี่กล่องนี้นะครับ นี่ครับ ว้าว ตืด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 ทำเสียงเอฟเฟกต์แม่งเองเลย
อืม
อันนี้หลายคนสงสัย ว่าคืออะไร มีใครรู้บ้างไหม เดี๋ยวผมเอาออกมาเรียงให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือสิบพิมพ์ สิบพิมพ์ของหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะครับ อันนี้คือครบทุกพิมพ์แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือทั้งสิบพิมพ์ของหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ
สิบเหรออ๋อมีมีแบบองค์ที่มีสองอ่ะสององค์
ใช่ มีสิบพิมพ์ ใช่ อันนี้คือสิบพิมพ์ อันนี้คือครบทุกพิมพ์แล้วครับ แล้วก็จะมีหลายคนถามว่า เอาว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นแล้วกัน ในวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นพระตัวอย่างนะครับ อะไรคือพระตัวอย่าง แบบเนี้ย ถ้าเราจะเห็นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองลองหยิบให้ดูนะ แบบเนี้ย นี่ เห็นไหม ทำไมถึงเป็นพระตัวอย่าง เพราะว่าพระตัวอย่างเนี่ย เขาจะไม่ได้ตอกเลขมา เห็นไหม อันนี้มันมีกาวอยู่ มองเห็นไหม
อ่าอ่าเห็นเห็น
อ่า อันนี้คือจะไม่มีการตอกเลขนะครับ บางคนอ่ะเคยเห็น บางคนเคยเห็นว่าแบบ นี่ อ่ะ นี่ เห็นนะ ไม่มีตอกเลข
อืม
เนี่ยคือที่มา คือเขา เขาเป็น ก่อนที่เขาจะสร้างรุ่นนี้ออกมาครับ เขา เขา เขาจะทำตัวอย่างออกมา ออกมาก่อน แล้วก็จะกระจายไปตามภาค กระจายไปตามภาคต่างๆ
นะเอาเอาอันอันนี้ให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยองค์นี้สวย
อืม เนี่ยเหรอ
ไม่องค์ข้างหลังเนี่ย
อันนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ นี่เห็นไหม
อันนี้ตัวอย่างของทองคำใช่ไหม
ใช่ ของแปดเหลี่ยมทองคำ แต่ว่าอันเนี้ย เนื้อในเขาว่าไม่ใช่ทองนะครับ จะเป็นเนื้อเงินแล้วก็มาชุบทองนะครับ อันเนี้ยสำหรับสำหรับพระตัวอย่างนะ
อ๋อ อ่า
เนี่ย อันนี้คือพ่นทรายทองคำพิมพ์ใหญ่ ก็จะเป็น เป็นพ่นทรายประกายเพชรนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นพ่นทองเอา ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเนื้อทองคำ
อันนี้ เก็บดีมากเลยเนอะเขาแบบมีป้ายสติกเกอร์ด้วย
อ่า เนี่ยเขาจะมีอย่างเงี้ยเลย แล้วเขาก็จะเก็บเป็นเซฟๆเงี้ย แล้วก็กระจายตามภาค ดังนั้นน่ะ ชุดพวกเนี้ยมันมีไม่กี่ชุดครับ
มีสติกเกอร์แนบอยู่ตรงนี้
อ่า
ไม่เป็นไร
ดังนั้นน่ะ ชุดพวกเนี้ยมันจะมีไม่กี่ชุด แล้ววันเนี้ยพอดีพี่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วพวกเนี้ยเขาก็อยู่ในพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ คือเขาแบบอยู่ในอาคารสำนักงานตำรวจอะที่อยู่ตรงแถวๆสยามอะครับ ใช่เขาทำพิธีกันที่นั่น และอันเนี้ยพวกเนี้ยเขาก็จะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้ที่หนึ่งนะครับ เห็นเห็นพี่คุณพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกชนวน พวกอะไรของของวัตถุมงคลที่รุ่นเนี้ยครับ รวมรวมกันรวมกันในทั้งตู้เลยครับ แล้วก็โยงสายสิญจน์ไปทำพิธีร่วมด้วยครับ พวกเนี้ย อันนี้คือพระตัวอย่างที่ครบชุดนะครับ แบบนี้ผมก็รับเช่านะครับ แต่บางคนเขาก็จะกลัวกันไม่มีเลขไม่มีอะไร แต่ว่าผมรับแล้วกัน ผมรับเช่า
ตั้งตั้งแต่สะสมมาได้ได้ชุดนี้มากี่ชุดคะ
ตั้งแต่สะสมมานี่ ตั้งแต่เริ่มเล่นมานี่
เนี่ยเนี่ยที่แบบมีมีเซฟด้วยมีอย่างเงี้ย
น่าจะ น่าจะประมาณสอง สองสามชุดเองนะครับ น้อยมาก น้อยมากๆ ใช่ครับ น้อยมากๆ เนี่ยครับ เขาก็จะมีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อันนี้คือสามกษัตริย์เห็นไหม ชัดปะ
อืม
สามกษัตริย์ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะ ใช่
โอเค
จริงๆอ่ะมันจะมีเคล็ดลับมีเทคนิคมีอะไรลึกๆอีกตั้งหลายอย่าง แต่ว่าเราคลิปเดียวคงไม่จบแน่ๆ
แต่ชุดนี้เก็บดีมาก
อันนี้ อันนี้ขัดเงาพิมพ์เล็ก อันนี้พ่นทรายพิมพ์เล็ก
นี่ตัวอย่างทองคำ
เนี่ยเขาก็จะมีว่าเนี่ยเรากำลังจะเปิดจองรุ่นนี้นะนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ารุ่นนี้จองหนึ่งหมื่นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็ทำเป็นตัวอย่างมาให้ดู แล้วใครชอบรุ่นไหนก็จองพิมพ์จอง ก็ ก็ไปจองสั่งจองเขาตามธนาคาร ตามตำรวจ ตามสถานีตำรวจได้หมดเลย สมัยก่อนนะ
อืม
สมัยปีสามแปดนะครับ เนี่ยนี่ สามเค พวกนี้ก็คือจะไม่มีหมดเลยนะ จะไม่มีเลขหมดเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ย เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเค
อ่า ไม่มีเลขหมดเลยนะครับ พระก็จะคล้ายๆแบบ
ก็คล้ายๆองค์จริงไหม
คล้ายๆองค์คล้ายๆองค์จริงเลยนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เห็นนะ อันนี้แบบมีเลขนะ อันนี้ไม่มีเลขเห็นไหม เขาก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกัน อันนี้
อืม
ไม่มีเลขนะ ที่อยู่ในฐานเนี่ย เห็นนะ ก็จะคล้ายๆกัน แบบออกมาแทบจะ แทบจะเหมือนเลยแหละครับ เพราะเขามาทำเป็นตัวอย่างก่อน ก่อนจะสร้างจริง เห็นไหม อันนี้หาดูยากนะครับ เอาเป็นว่าคนที่เล่นๆหลายๆคนก็ยังไม่เคยผ่านมือกันเลยครับ อันนี้มาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อบ้านใครมีแล้วไม่ได้ใช้ก็เอามาปล่อยผมได้ พวกนี้ไม่ใช่ทองคำนะ เป็นเนื้อเงินแล้วก็มาพ่นทองอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ พระไม่มีตัวไม่มีเลขอ่ะ เนี่ยผมก็มีแยกนะ เนี่ยผมก็มีองค์หนึ่ง เนี่ยบางอย่างก็มา มา มาเนี่ยผมก็ ผมก็ได้มาองค์หนึ่ง เนี่ยประกายเพชรใหญ่เนี่ยผม แต่ว่าอันนี้ผมได้มาองค์เดียวนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าที่บางครั้งมาเป็นกล่อง บางครั้งก็มาเป็นเดี่ยวๆเงี้ยก็มี แต่ผมก็รับหมดนะ ผมก็รับหมดเลย อ่า ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามมาได้แล้วกัน แล้วก็ผมจะมาตอบให้ นี่ นี่ที่ผ่านๆมาก็ได้เช่านะ นี่ อันนี้เมื่อวานพี่ท่านหนึ่งก็เอามาให้เช่า เนี่ยเนื้อเงินไม่มีอะไรอย่างนี้ก็หลักพันนะครับ อย่างนี้ก็รับ
อืม
เห็นไหม
เอาเป็นว่ารับทุกแบบ
ใช่ เนี่ยเนี่ย หรือไม่จะส่งมาทางบ้านก็ได้นะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยยังไม่ได้แกะเลย อันนี้เพิ่งส่งมาจากทางบ้านนะครับ ผมก็ประเมินราคากลางๆให้ ประเมินราคากลางให้แล้วก็แพ็ค แพ็คส่งเลย
แกะโชว์เลยเหรอ
เออ แกะโชว์เลย จะได้ดูด้วยกันเผื่อไม่มีพระ แต่ว่าตอน ตอนขั้น ขั้นตอนการแพ็คก็ต้องแพ็คมาดีๆ เพราะว่าต้องระวัง
อ่านี่แพ็คดี
อ่า อันนี้เห็นไหม อันนี้ก็คือแพ็คดีเนี่ย จะกี่องค์ก็ส่งได้นะ เผื่ออยู่ไกลอะไรเงี้ย เผื่ออยู่ไกลก็ส่งมาได้ ผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆไว้ให้ แล้วก็ดูพระองค์จริงอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้คราวนี้เขาโอเคเลย เขียนกระดาษอะไรมาตามที่บอกหมดทุกอย่างเลย เขียนเลขบัญชี เขียนเบอร์ เขียนอะไรมาหมดเลย เดี๋ยวผมดูพระก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะปิดทิชชู่ไว้เห็นไหมพี่เขา
อืม
ทำมา
พี่เขาพี่เขาปฏิบัติดีมาก
พี่เขาปฏิบัติดีมากเลยเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยไม่ต้องส่องเลยครับอย่างงี้ก็แท้เลยอันนี้เป็นพ่นทราย
ฮะ
เนื้อเงินพ่นทราย
โอเคอันนี้ตัวอย่างการแพ็คที่ดี
อ่านี่แพ็คดีมากเลยเนี่ยปิดทิชชู่หน้าพระมาแล้วก็ห่อบับเบิ้ลมาอีกทีหนึ่ง อันนี้พี่คนนี้สุดยอดเลยขอบคุณมากแต่ว่าราคาประเมินกลางๆไว้เดี๋ยวผมส่องแล้วโทรไปแจ้งราคาเขาอีกทีหนึ่ง ก็เพื่อนๆถ้าเกิดอยู่แถวนี้ก็มาที่ร้านได้เลยครับอยู่สมุทรปราการนะครับอิมพีเรียลสำโรงนะครับชั้นหนึ่ง หรือไม่ก็โทรหาผมก็ได้ถ้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยไม่สะดวกเดินทางก็โทรบอกผม เดี๋ยวไป บริการให้ถึงบ้านเลย ได้ครับถ้างั้นวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ